บรรยากาศฝนตก เสร็จใหม่ๆอินทผลัมก็แตก งามหลาย แตกใบแตกยอดแตกกออกแล้วอินทผลัม สวยมาก ม่วงกระดก <coughs> เธอดูเธอดู <laughs> ที่สวนนะนี่ มึง งวยลงคักละม่วง แฮม นั่นนี่ไหม ลองมึงบ่นี่ เดี๋ยวไปกินมึงก่อนนะ มันใหญ่แล้วไหม มันผ้างามัน เอ้าจับหน่อยเดียวมันหลุดอีดี <laughs> สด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 ร้อนร้อนสดสดร้อนร้อน บรรยากาศอยู่ สำนักงานครับ บ้านสวนอินทผลัม ม่วงกระดกพ่อม่วง พระมหาชนกครับม่วงเด็ดสดสดร้อนๆจากต้นครับ อินทผลัมกำลังแตกออกงามครับพี่น้องครับ ดกม่วงต้นน้อยๆดกหลาย กล้วยก็มีครับ อินทผลัมก็งาม ต้นไม้บ่ตายครับคิดว่ามันสิตายมันบ่ตายแล้วแตกใบออกแล้ว อินทผลัมครับ อินทผลัม